3 นิสัยถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จต้องมี 3 นิสัยนี้ นิสัยที่ 1 เลยคือความกล้า คุณต้องกล้าแลก คุณต้องกล้าได้กล้าเสีย คุณต้องกล้าทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้ นิสัยที่ 2 เลย เริ่มต้นที่จุดจบ คนประสบความสำเร็จทุกคนมักจะนึกถึงความสำเร็จที่เขาต้องการ ถ้าเกิดเขาทำสิ่งนี้สำเร็จแล้ว ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไง พอเขานึกถึงแล้วทำให้เขามีพลังทำให้เขายิ่งอยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จเร็วขึ้นทำให้เขายิ่งกล้าทำให้เขายิ่งทำงานอย่างหนัก นิสัยที่ 3 เลย คือเป็นนักลงมือทำถ้าเกิดคุณคิด คุณวิเคราะห์ คุณวางแผนอะไรต่างๆ ต่อให้ perfect แค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ลงมือทำผลลัพธ์จะไม่เกิดขึ้น ข้อที่3เนี่ยสำคัญที่สุดเลย คุณต้องเป็นนักลงมือทำที่ยอดเยี่ยม ไม่จำเป็นต้องให้ perfect ขอแค่คุณได้เริ่มลงมือทำก่อน เพราะสุดท้ายแล้วเวลาลงมือทำเราจะเห็น feedback ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนอะไร เราต้องไปในทิศทางไหน เราต้องมีแบบแผนแบบไหน เพราะฉะนั้น 3 วิธีนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว และมีนิสัยแบบเดียวกันที่คนประสบความสำเร็จทุกคนมีครับ